มาสด้าผนึกกำลังผู้จำหน่าย จัดตั้งตู้ปันสุขหน้าโชว์รูมทั่วประเทศ หวังบรรเทาความเดือดร้อนของคนไทยในภาวะวิกฤตโควิด -19 มาสด้าเซลประเทศไทย ร่วมกับผู้จำหน่ายมาสด้าทั่วประเทศ เดินหน้าสานต่อโครงการแบ่งปันน้ำใจสู่ชุมชนมาสด้าปันสุขปี 2 ด้วยการจัดตั้งตู้ปันสุขหน้าโชว์รูมรถยนต์มาสด้าตลอดเดือนสิงหาคม 2564 เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแบ่งปันอาหาร ยาสามัญประจำบ้าน และของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ให้แก่ประชาชนทั่วประเทศไทย มุ่งช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของโควิด -19 และร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆ กลับคืนสู่สังคม ควบคู่กับการวางมาตรการเพิ่มความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด พร้อมยืนหยัดให้การช่วยเหลือผู้คนตลอดไป เพื่อให้คนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน คุณชาญชัยตระการอุดมสุข ประธานบริหารบริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่า โครงการมาสด้าปันสุขได้ริเริ่มขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2563 โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อแบ่งปันน้ำใจและให้การช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทย ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ด้วยการจัดตั้งตู้ปันสุข ณ บริเวณด้านหน้าโชว์รูมรถยนต์มาสด้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแบ่งปันสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภค อาทิ ข้าวสาร อาหารแห้ง หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ยาสามัญประจำบ้าน และสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน สามารถนำสิ่งของเหล่านี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมขอเชิญชวนผู้มีจิตอาสา ร่วมแบ่งปันน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ในครั้งนี้ด้วยกัน ด้วยการนำสิ่งของต่างๆ มาร่วมสมทบในตู้ปันสุข โดยมาสด้าได้วางมาตรการเพื่อความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ตู้ปันสุขทุก 1-2 ชั่วโมง และวางมาตรการเว้นระยะห่างจากการสัมผัสให้มากที่สุด เพื่อให้ประชาชนอุ่นใจและปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ประธานใหญ่มาสด้าได้กล่าวทิ้งท้ายอีกด้วยว่ามาสด้าขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมไทย ให้สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่า จะเดินหน้าให้การช่วยเหลือคนไทยทุกคนในทุกสถานการณ์ความยากลำบากอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขตามวิสัยทัศน์ระยะยาวของ Mazda Sustainable Zoom Zoom 2030 เพื่อโลก เพื่อสังคม และเพื่อผู้คนตลอดไป
สาเหตุที่ Mazda JP เราไม่ได้ตั้งตู้ปันสุขที่โชว์รูมนะคะ ก็เรามองในเรื่องของความสะดวกในการเดินทาง ด้วย location ของ Mazda JP เลียบด่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่แหล่งชุมชนนะคะ เราเลยคิดว่าเราพาทีมงานเราออกไปมอบ ปันสุขให้กับผู้ที่เดือดร้อนน่าจะดีกว่า ด้วยเรื่องของการรักษาความสะอาด การเว้นระยะห่าง อันนี้ก็มีส่วนที่ทำให้เราเลือกที่จะออกไปข้างนอก ที่คาดการไว้ก็คิดว่าเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ อย่างน้อย ขั้นแรกเลยก็น่าจะ 1 เดือน เดือนสิงหาคมตลอดทั้งเดือน เราก็จะพาทีมงานออกไปแจกของ ถ้าถามว่าในการทำกิจกรรมครั้งนี้ของเราอะค่ะ เราคาดหวังอะไรจากการทำในครั้งนี้บ้าง ก็ต้องบอกเลยว่า Mazda JP เราอะไม่ได้มุ่งเน้นแต่จะแสวงหาผลกำไรแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เราจึงไม่ได้คาดหวังอะไรที่มันเป็นรูปธรรม แต่ว่าการที่เราได้เห็นรอยยิ้มของผู้คน ที่มารับของจากเรา การที่เราเป็นฝ่ายให้ นั่นแหละคิดว่ามันคือกำไร ที่สุดแล้วในการที่เราออกไปทำกิจกรรมในครั้งนี้ และเราก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าของที่เรามอบให้เนี่ยไม่ได้มีมูลค่ามากมาย แต่เราเชื่อว่า จะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้คนในครั้งนี้ได้ไม่มากก็น้อย ทาง Mazda JP เรานะคะก็อยากเชิญชวนนะคะลูกค้าหรือผู้ที่มีความประสงค์อยากจะร่วมสมทบทุนกับเรานะคะ เพื่อร่วมกันบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะ มอบให้กับผู้ที่รับความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ ก็ยินดีติดต่อเข้ามาได้หรือนำของมามอบให้ที่ Mazda JP เราได้นะคะ ทาง Mazda ปันสุขของเราอะค่ะ ก็จะทำกิจกรรมแบบนี้ตลอดทั้งเดือน และคิดว่าจะทำตลอดไปเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ค่ะ